อย่าหยับเข้า อย่าโพดหลง ยุงกัดนั่น มึงอย่าโพด นั่งลง โอ้ย นั่ง ก็โพดอีหลีเด้ โอ้ย อยู่ซื่อๆ หยับไปมึงน่ะ หยับไป พอแล้ว พอแล้วหลง เออ พอ พอ เอา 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 <laughs> สิตาย สิตาย สิตายอีหลีเนาะ เนาะหลง บ่ได้กินนี่ตายอีหลีบ่ ไสล่ะ พุ้นตกลงล่ะ ตายคักๆ หยับไป โอ้ย หยับไป โอ้ย โอ้ย หมด